สวัสดีค่ะ หลังจากที่มีคลิปออกมาเกี่ยวกับเทอร์โมมิเตอร์บางรุ่นที่ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานเทอร์โมมิเตอร์รุ่นนี้กันว่าสามารถใช้งานได้จริงๆ และมีระบบเซ็นเซอร์จับความร้อนได้จริงนะคะ วิธีการทดสอบเราเตรียมแก้วน้ำร้อนไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทดสอบยิงที่ระยะไกลก่อนนะคะ เริ่มยิงครั้งแรกที่ระยะไกลอุณหภูมิได้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสาม องศานะคะ เราลองขยับเข้าไปอีกนิดนึง อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเพราะใกล้ความร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขยับเข้าไปใกล้มากขึ้น อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า องศาพร้อมเสียงเตือนเนื่องจากอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบแปด องศา หน้าจอโชว์เป็นสีแดงนะคะ ขยับเข้าไปใกล้มากขึ้น อุณหภูมิยิ่งจะร้อนขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบจุดหก องศา หรือแม้กระทั่งถ้าขยับเข้าไปใกล้เกินไป อุณหภูมิสูงกว่าร่างกายมนุษย์จริงนะคะ ก็คือจะโชว์ขึ้นเป็นที่ ไฮ อันนี้แสดงให้เห็นได้ว่าระบบมีเซ็นเซอร์จับความร้อนได้จริงนะคะ แสดงผลตามจริง ดังนั้นมั่นใจได้ค่ะ